สวัสดีครับทุกคน พี่กุ้งอร่อยเหาะกลับมาแล้วนะคลิปนี้นะ ปีนี้พี่กุ้งอร่อยเหาะจะมา ทำว่าวให้ทุกคนดูกันนะครับผม นี่คืออุปกรณ์ของปีที่แล้วนะทุกคน ไม่ได้ซื้อใหม่นะ ยังเหลืออีกเยอะ นี่อุปกรณ์ อันนี้ว่าวเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วครับ <laughs> แบบว่าว3ปีที่แล้วทุกคนดูยัง อยู่ดีอยู่เลยอ่ะ คือนี้ไม่ได้เล่นเลยนะตั้งแต่คลิปวันก่อนนะ คลิปมา3ปีที่แล้วนะ ดู ไม้แบบว่าแห้งมากนะ ไม่รู้จะผุหรือเปล่านะ ไม่รู้จะขึ้นไปแล้วมันจะหักหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวเราลองดูนะ เดี๋ยวเรามาซ่อมมันก่อนนะบอกมันมี จุดเนี่ย จุดที่ว่ารั่วนะ มันแหกคนมันแหกบางจุดนะ เราต้อง ปะกันก่อนทุกคน ซ่อมเสร็จเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ว่ามันจะขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือมันจะหักกลางอากาศครับทุกคน เป็นว่าวผึ้งครับทุกคน ผึ้ง เป็นว่าวที่แบบว่ากุ้งอร่อยเหาะได้คิดเองนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราทำการ ปะกันก่อนนะครับ กระดาษคนละสี อันนี้กาวประมาณ3ปีที่แล้วทุกคน ยังอยู่ดีนะ ยังไม่แข็ง ยังใช้ได้ นี่ ก็ไม่เจอกับพี่กุ้งมาประมาณ 3-4 ปีทุกคนเต็มๆนะ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ไม่ได้ลงคลิปว่าวเลยครับทุกคน
พี่ไม่แน่ใจเลยว่าเราจะขึ้นเวทีหาเสียงเรามาขึ้นคอนเสิร์ตกันแน่ อยากขออะไร
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะหน้าว่าวเลยครับทุกคน เดี๋ยว เราจะไปเล่นว่าวกันนะปีนี้ เรียบร้อยทุกคน เราทำการปะเรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะไปลองว่าวกันเลยทุกคน มาดูว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะ ว่ามันจะหักหรือเปล่านะ ไม้ไผ่ตัวนี้นะ ประมาณ3ปีกว่าแล้วจริงๆ3ปีแล้ว นะ ไม่รู้มันจะแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกัน เจอคลิปหน้า จะไปลองว่าวตัวนี้ครับผม กดติดตามไว้เลยครับทุกคน สวัสดีครับ